วันนี้เราอยู่ที่โครงการ The WELL 88 Village บ้านเดี่ยวสไตล์มูจิสายมินิมอลต้องถูกใจแน่นอนค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่ถนนอยู่วิทยา 11 กระทุ่มราย หนองจอก กรุงเทพ ทำเลเยี่ยมใกล้แหล่งชุมชน มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวครบฟังก์ชันหลังนี้เนื้อที่ 50 ตารางวา ขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ มีพื้นที่รอบบ้าน มีชานหน้าบ้านมาให้ด้วยนะคะ มาดูภายในกันค่ะ เข้ามาจะเจอพื้นที่โซนห้องโถงรับแขก ออกแบบตกแต่งมาอย่างลงตัว ให้ความสะดวกสบาย เชื่อมต่อกับโซนโต๊ะทานข้าว หน้าห้องครัวแบบปิด ไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหากลิ่นรบกวนเลยนะคะ สะดวกต่อการใช้งานสุดๆค่ะ มาดูที่ห้องนอนกันต่อค่ะ ตรงนี้จะมีห้องติดกัน 2 ห้อง สามารถใช้งานได้อเนกประสงค์ทำเป็นห้องนอนหรือห้องทำงานก็เหมาะสุดๆค่ะ ตรงนี้เชื่อมต่อกับห้องน้ำส่วนกลาง ออกแบบและใช้วัสดุเกรด A ให้มาแบบครบฟังก์ชันเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นห้องนอนใหญ่ Master Bedroom ห้องนี้มีห้องน้ำในตัวมาให้ด้วยนะคะ ซื้อบ้านวันนี้แถมฟรี เครื่องปรับอากาศ 12,000 BTU 2 เครื่อง ชุดเคาน์เตอร์ครัวแบบยกชุด ปั๊มน้ำฮิตาชิพร้อมแทงน้ำ รีบจองกันได้เลยนะคะ ตอนนี้เหลือเพียง 5 หลังสุดท้ายเท่านั้น หากสนใจสามารถติดต่อเข้ามากันได้เลยนะคะ